กี่ปีแล้วนะเฮีย
ร้านนี้แหละครับ106ปีครับข้าวหมูกรอบอันนี้ต้องมาเลยนะครับ
ต้องมาเลย
ต้องราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
ข้าวผัด
ข้าวผัด
และเมนูที่เด็ดที่สุดชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นข้าวผัดคะน้าหมูกรอบ
โอ้โหเนี่ย พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่านะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทางออนไลน์แล้วนะครับวันนี้เรามาร้านเก่าแก่100 กว่าปีรสทิพย์ยอดผักร้านนี้ใครมาบ้านหม้อนะมาซื้อของมาซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ายังไงต้องเคยมากินสักครั้งแหละเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเฮียครับปัจจุบันเป็นยังไงรสทิพย์ยอดผักครับ
จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ คุ้มค่า ปลอดภัย ใช้ได้นานกว่า
อันนี้ครับเขาเรียกร้านเดิมเจ้าเก่าของแท้เลยนี่เฮียสันสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับเฮียตี
เชื่อไหมครับผมก็เป็นลูกค้าร้านเฮียนะ
จริงเหรอครับ
เวลาที่มาซื้อของเนี่ยอะไรที่ขาดบ้านหม้อเกี่ยวกับเครื่องระบบไฟนู่นนี่นั่นต่างแวะกินประจำแต่เมื่อก่อนคนแน่นมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ในอดีตนี่คือบอกตรงเลยคุณผู้ชมเก้าอี้ดนตรีกี่ปีแล้วนะเฮีย
ร้านนี้เหรอครับ106ปีครับ
106 ปี เฮียสันนี่เป็นรุ่นที่ไหน
ผมเป็นรุ่นที่3นะครับ
รุ่นที่3นะคุณผู้ชมเมื่อก่อนจะมีคุณแม่นะที่ร้านนี่ทำไมถึงชื่อรสทิพย์ยอดผัก
เป็นชื่อที่คุณแม่คิดค้นนะครับจริงๆมันเป็นถ้ารุ่นพ่อ มันชื่อร้านอาเลานะครับ
ชื่ออาเล้า
ใช่
อ๋อทำไมมันชื่ออาเล้ามันเหมือนลุง
เป็นนามสกุล
อ๋ออาเล้าแซ่เล้า
แซ่เรา
อ๋อแซ่เล้า
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นรสทิพย์ยอดผัก
ใช่ครับ
ทีนี้ชื่อมันเหมือนรัดหน้าแต่แขวนหมูแดงหลาเลย
<laughs> มันมาพร้อมกันนะคุณตี
ที่ร้านขายอะไรบ้าง
ขายราดหน้า ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
ข้าวผัดข้าวผัดคะน้าหมูกรอบ
ครับ
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
ตอนเฮียมาทำนี่จานเท่าไหร่รุ่นเฮีย
ผมมาทำตอนนั้นจานละ8 บาท
8 บาท
ใช่
โอ้โห กี่ปีแล้วไม่ต้องนับนะ ตอนนี้ชามเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้60 บาทครับ
60 บาทราคาราดหน้าเท่าไหร่บ้าง
60 บาทมาตรฐานเลยครับทุกอย่าง60 บาท
ทุกอย่าง 60 บาท
พิเศษ70
พิเศษ70นะคุณผู้ชมยุคนี้แล้วนะแล้วตอนนี้ถ้าให้พูดถึงบ้านหม้อกับเมื่อก่อนมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเฮีย
เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีค้าขายมันมีออนไลน์เข้ามาช่วยประกอบกับเศรษฐกิจบ้านเรามันซบเซานิดนึง มันก็เลยทำให้เงียบลงไปนิดนึงอะครับ
คนหายไปเยอะไหม
เยอะครับเลยประมาณ
เยอะ
40%
แล้วลูกค้าเราอะที่อยู่นี่
ลูกค้านี่คือเป็นลูกค้าประจำนะครับส่วนมากจรจะน้อยนิดนึง
โอ้นี่คุณผู้ชมปัจจุบันปี 2568 ร้านดีๆร้านที่เราเห็นเนี่ยบางทีหายไปแล้วนะ
ถูกต้อง
แต่ไม่ต้องห่วงรสทิพย์ยอดผักเนี่ยอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
แล้วจะอยู่ตลอดไปครับ
อยู่ตลอดไปคุณผู้ชมก็แวะมากินนะมีเมนูอะไรบ้างครับ
มีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอันนี้ต้องมาเลยนะครับ
ต้องมาเลย
ต้องราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
ข้าวผัด
ข้าวผัด
และเมนูที่เด็ดที่สุดชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นข้าวผัดคะน้าหมูกรอบ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมแล้ว60 บาทเองนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าขายแบบแพงถ้าจะเอาพิเศษก็บอกเขา 70เปิดกี่โมงครับ
ถูกต้องครับ เปิด 8 โมงเช้านะครับถึง 4 โมงครึ่งเย็น
ลองแวะมากินดูได้มาบ้านหม้อก็แวะมาเลยอยู่หัวมุมเลย
ใช่ครับอยู่ตรงสี่แยกเลย
สี่แยกเลยลองแวะมาวันนี้ขอบคุณเฮียมากที่มาแนะนำร้านเดิมเจ้าเก่าให้เราแบบนี้ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ใครมาบ้านหม้อนะคุณผู้ชมต้องเคยมากินร้านนี้สักครั้งแหละเพราะว่าเวลาหาของกินเนี่ยร้านนี้จะโดดเด่นสุดเลยแล้วก็ของเขาเบสิกนะไม่ได้มีอะไรมากข้าวผัด ผัดซีอิ๊วราดหน้าหมูแดงแล้วเนี่ยพิเศษสุด70 บาท ข้าวผัด คะน้าหมูกรอบโอ้โหน่ากินมากจานนี้70เองนะนอกนั้นก็60 บาทเองผมขอกินอันนี้ก่อนแล้วกัน เฮียบอกมาร้านนี้ไม่ควรพลาดอันนี้นะ ผมเห็นคนผัดแล้วก็สุดยอดเลยน่าจะหอมกระทะมากอ่ะ เอาจริงนะ แกผัดดีมากนะไม่ต้องมีหมูกรอบยังได้เลย หอมกระทะมากพี่ โอ้ ทำมากี่ปีแล้ว40 ปี ไม่ต้องห่วงนะเรื่องเขย่ากระทะนี่ไว้ใจได้เลย ใส่พริกน้ำปลาไปหน่อยนี่ และคอมเมนต์ โคตรดี อร่อย ข้าวหมูแดงหมูกรอบ เนี่ย น้ำราดแกก็จะเหนียวข้น ออกหวานนำ นะ พระโอ้โหรู้ต้นหอม นี่เราจะเอามาจากไร่ไหนก็ไม่รู้ สงสัยเห็นแล้วเป็นกระต่าย ไม่ตัดปลายด้วย <laughs> ส่วนตัวนะผมเป็นคนชอบกินหมูแดงบางๆอ่ะ ร้านนี้จะหั่นหมูแดงบางๆ เวลากินมันง่ายหน่อย น้ำดอกหวานนำนะ เหนียวข้น ร้านนี้เกิดมาเพราะเมนูนี้เลยนะ ราดหน้า ยอดผัก รสทิพย์ นี่ ราดหน้าแกจะไม่ออกหวานนะ จะเป็นแบบว่ารสชาติกลางๆ ตอนแรกนะ ก็จะให้ราดหน้าเป็นที่หนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนใจนะ คุณผู้ชม มาร้านนี้นะ ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบโคตรอร่อย ลองแวะมา เขาไม่ได้เอาหมูกรอบลงไปผัดนะ คือดีงามมากแล้วกินคู่พริกน้ำปลาบีบมะนาวหน่อย โอ้โหโดนเลยเดี๋ยวผมจะไปติดสติ๊กเกอร์ให้หน้าตู้เลย ใครผ่านมาผ่านมาจะได้ดูแล้วก็เห็นแล้วแวะเข้ามากินนะอย่าลืมแวะมานะครับ106ปีร้านนี้รสทิพย์ยอดผักข้าวหมูแดงราดหน้าและข้าวผัดหมูกรอบ แวะมากินได้คุณผู้ชมร้านนี้106ปีแล้วอยู่คู่บ้านหม้อมานานแสนนานใครมาบ้านหม้อต้องรู้จักอยู่ตรงไหนของบ้านหม้อครับ
สี่แยกบ้านหม้อครับวังบุรพาพระนครครับ
เปิดกี่โมงครับ
8 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งครับไม่มีวันหยุดครับ
มาได้ทุกวันเลยนะครับวันนี้ผมมีพัดลมฮานาบิชินะครับมั่นใจในสินค้าและบริการนะครับอยู่คู่กับไทยมากว่า30 ปีรับประกันการใช้งานตลอด3 ปีเลยนะครับมอบให้1เครื่องนะครับ
ขอบคุณมากครับ
จะเอาไว้เป่าคนทำงานเอาไว้เป่าลูกค้าหรือไว้เป่าตัวเองรับรองเย็นสบาย
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ